เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
ย่านกเตรียมพื้นที่ไว้รอ หลานมังกรมิเกลค่ะ FC
สวัสดีมั่งมีสีสุขโชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ
รอหลานมาค่ะ FC
ย่านกพาชมงานนะคะ FC วันนี้นะคะ เรือนรับรองมังกรมิเกลค่ะ ก็ไปเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่วัดวังหิตเวรุวันนะคะย่านกก็เลยให้น้องนนท์นะคะ
Welcome มังกรมิเกลค่ะ
แล้วก็น้องๆนะคะ นำ
ย่านก
ช่อดอกไม้นะคะ ที่ประดิษฐานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
ไว้ให้มังกรมิเกลค่ะ FC ค่ะ
ก่อนที่จะเก็บดอกไม้เป็นช่อๆช่อๆย่านกก็เลย
เรือนรับรองมังกรมิเก
เอามานี่เลย เอามาวางมาตกแต่งประดับไว้ที่เรือนรับรองมังกรมิเกล
ล Welcome
เพราะว่าหลานย่านกจะเดินทางมาถึงพิษณุโลกวันนี้แล้ว
สวยงามค่ะ
นะคะ ก็มาตกแต่งประดับให้สวยรับขวัญหลานกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เทพื้นโรงรถเพิ่มค่ะ FC
เทปูนเพิ่มขยายโรงรถ
เดิมก็มีกว้าง 6 เมตรยาว 10 เมตรนะคะ
มังกรมิเกลค่ะ FC
อันนี้ก็เพิ่มมาอีก
โรงรถเก่าไม่พอใช่ไหมคะเนี่ย
5 เมตรนะคะแล้วก็ยาว 10 เมตรเพราะฉะนั้น
กว้าง6 คูณ 10ไม่พอใช่ไหม
โรงรถนี้เขาก็จะกว้าง
ขยายใหม่เลยค่ะทำหลังคาเพิ่ม
10 กว่าเมตรนะคะ <laughs> FC
นะคะ
กว้าง
ให้กว้างโรงรถยาว10 กว่าเมตรกว้าง10กว่าเมตรเลยค่ะ FC
ก็คือเทใหม่จอดรถแล้วก็บริเวณ เดิมที่เทไว้เดิมที่เราจัดงานแต่งมังกรมิเกล
จอดรถได้ 6-7 คันค่ะเอารถ2 คันมาจอดข้างนอกทำหลังคาโรงรถเพิ่มไปใหม่
ก็จะได้ให้น้องนั่งรถเข็นแล้วก็ นั่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นได้ จะได้มีบริเวณเพิ่มขึ้นเยอะๆ
ส่วนข้างในนี่ก็ไว้ให้เข็นรถ
สำหรับจอดรถเราก็จอดได้ 3-4 คันอยู่แล้วอะค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ให้มังกรมิเกลเดินเล่นให้นั่งเล่นอยู่
ก็เลยวันนี้ก็เตรียมพื้นที่
ตรงนี้
ที่สำคัญเทพื้นเพิ่มก็ทำโครงหลังคาเพิ่มด้วยเลยทีเดียวค่ะ FC ก็ใช้
กว้าง 6เมตรยาว 10เมตรเนี่ยเอาไว้ให้มังกรมิเกล เดินเล่นเข็นรถเล่น ส่วนทางนู้นจอดรถค่ะ FC จะได้มี
พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ให้ร่มรื่นร่มเย็นด้วย
สถานที่กิจกรรมกว้างๆอากาศโปร่งๆไม่ให้มียุงมีแมลงรบกวนค่ะ FC ให้ปลอดภัย
แล้วก็ ที่สำคัญย่านกก็ไม่ปลูกหญ้าไม่นำต้นไม้ไว้เยอะแยะมากมายเพราะว่า 1 ป้องกันยุงด้วยเวลาหน้าฝนนะคะ
ค่ะ
ยุงจะได้ไม่มารบกวนหลานแฝดของย่านกนะคะ แล้วก็ สถานที่กว้างขึ้น เพราะว่าจะมีน้องมังกร น้องมิเกล น้องลิมา แล้วก็อีกห่ลายคน
เพิ ม
น้องปีใหม่น้อง
กว้างเลยค่ะ FC
หลายๆนะคะ แถวนี้มีเด็ก10กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ
นี่ลงรถ
น้องมังกรมิเกลก็จะได้มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องมาเล่นด้วย
กว้าง
มีบริเวณกว้างๆค่ะ
11เมตรเลยค่ะ
FC
12เมตร
ก็รอต้อนรับหลานนะคะ ก็ตื่นเต้นดีใจกันนะคะ
2คูณ 12 FC
โครงหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนเช้าเราก็จะมุงค่ะ FC นะคะ มุงให้เป็นที่เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อวานนี้เทแล้ว
ลงรถ
ทำโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วแล้วก็สั่ง
บล็อกเหล็กเสร็จแล้วค่ะ FC
หลังคาเมทัลชีท PU โฟมรอไว้นะคะ เช้านี้ก็จะมาประกอบติดตั้งแล้วนะคะ ก่อนที่
ไฟคุณยายสวยเลยค่ะ
หลานจะมาถึงก็จะได้เสร็จ เรียบร้อยค่ะ FC
สีทองเลยไฟอ่ะเอาลองปิดหมอผู้ลองปิดสิคะ
พามาส่งงานนะคะที่บ้าน หมอชมพู่ค่ะ มาส่งงานให้ดู
นี่กรอบสีทองเลยคุณยายค่ะ
ระบบไฟฟ้าโคมไฟเพราะว่าอันนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะฝ้าก็
สวยไหมคะ
PU โฟมลาย สวยมากคุณยาย
ลายเหมือนลายไม้สักอะค่ะ FC พาคุณยายชมค่ะ
อากาศเย็นดีไหมคะคุณยาย เย็นดีนะคะ เย็นดี ถูกใจไหมคะคุณยาย
ถูกใจมาก
สวยหน่อยมาเดินดูตั้งไปแล้วมาเดินดูเดินทุกวันเลย
สวย ค่ะ เนี่ยค่ะคุณยาย3ดวงเนี่ยมันแค่21 วัตต์เอง
จ้ะ
ถ้าใช้อันนั้นมัน36 วัตต์ถึง50 วัตต์ อันนี้ประหยัดตั้งเยอะแล้วก็สวยงามด้วย สว่างจ้าเลย
ใครก็ติดใจ หลอดไฟมาสวยตั้งอะไรก็บอกว่าสวย
ใช่ไหม ใช่ใช่
บอกหลอดไฟยายสวยกว่า ตั้งรถเลย เอ้ยสวยกว่าบนบ้านอีก
สวย สวยใช่ไหมคะคุณยายคะสวยเนาะ
ยิ่งไฟห้องน้ำ
คุณยายสวัสดี FC ที่คะสวัสดีค่ะที่คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC
ค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากๆ
ขอบคุณค่ะคุณยายน่ารัก นี่ค่ะไฟห้องน้ำคุณยายนะคะ FC
ค่ะ FC คะ
สวยงามอลังการค่ะ
อายุ 97 ปีนะคะ
ไฟ ยานก ซื้อไฟมา3ชุดนะคะ
สะดวก
FC
ลูกหลาน
ไฟอันนี้มาไว้ห้องน้ำ
เดินไปไหนมาไหนสะดวกนะคะมาชมงานมาให้กำลังใจช่างมาชมโอ้ยสวยจังเลย
ไฟนี้ห้องนอนค่ะ FC ค่ะ บอกคุณยายไม่แพงหรอก
นะคะคุณยายก็จะ
3ชุดนี้แค่ 7,500 เอง
อารมณ์ดีด้วย
บอกคุณยาย
ภาพ ดี
สวยงามมากค่ะ FC
ลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ
นะคะ
FC
ก็คือ3ชุดนี้ก็แค่21วัตต์นะคะ
ค่ะ
หลอดละ7 วัตต์
ท่านมากๆเลยนะคะ
เราก็ไม่ได้ต้องใช้32วัตต์นะคะ FC ดับดวงไหนดับเราก็ยังใช้งานได้อยู่ นะคะ
ปู่ย่าตายายของเราท่านก็จะ
เขาก็สวย
อายุยืนยาวเหมือนคุณพ่อนะคะ96 ปี
ย่านกทำอะไร
ย่านกจะ ฉู่ฉี่ปลากดค่ะ ปลากดค่ะ หั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นแล้วก็บั้งหั่นบั้งให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย เพื่อให้เขาสุกง่ายค่ะแล้วก็ทอด ปลากด ทอดฉู่ฉี่ค่ะ ฉู่ฉี่ยานกก็มีแค่ปลากด พริกแกงเผ็ด ซื้อมา ซื้อเจ้าอร่อยก็มีเครื่องแกงหอมนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกอ่อนซอยแค่นั้นนะคะสูตรยัง ถ้าทำกระทะใส่แบบร้อนๆมันจะไม่ค่อยติดกระทะนะคะปู่ มันจะง่าย ตะแคง บางคนเขาชอบทอดทั้งตัวค่ะปู่ ทอดทั้งตัวมันก็จะไม่สุก เพราะว่าปลาถ้าแช่เย็นไว้ทอดทั้งตัวทางกลางนี่ก็เราทานอยู่มันก็จะมีเลือดติดอยู่ที่กระดูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทอด พลิกข้างได้พลิกได้ทุกมุมค่ะปู่ ค่ะ นะคะมันจะไม่ติดกระทะเลย กลับได้ข้างหมดเลยเนี่ยค่ะ ตั้งได้อะไรได้หมด ค่ะเราก็ ทอดอย่างนี้ก่อนเลย นะก็บ้างมันค่ะ บ้างมัน เอามีดบ้างให้เขา เป็นรอย ทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปู่
ญี่ปุ่นรัสเซีย
ค่ะ ปลาทอดย่านกเสร็จแล้ว
อังกฤษ อินเดีย นิวซีแลนด์ และไทย
เอาน้ำมันใส่กระทะ ย่านกจะใส่น้ำพริก
ผู้แทนพระองค์ในพิธีวางศิลาฤกษ์มหาปฐมวนาราม
สองอย่างนะคะน้ำพริกแกงเผ็ด เขาก็จะหอมเครื่องแกงผิวมะกรูดข่าอย่างเงี้ยค่ะ
2 สร้างพระเกศพระปฐมนาถวชิรราช
แล้วย่านกก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะผสมลงไป
มีการติดตั้ง
น้ำพริกเผาก็จะทำให้มีกลิ่นหอม
เจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
นะคะ ส่วนน้ำพริกแกงเผ็ดก็จะหอมเครื่องแกงนะคะ
ให้ หญิงท่านผู้หญิงอร ปิยนาถวีรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์
เครื่องแกงก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมนะคะ
วิหารปฐมวนารามและเททองหล่อหน้าพระเกศพระพุทธปิยนาถวชิรพักตร์
อันนี้ก็จะหอมน้ำพริกเผาค่ะ ย่านกก็จะใส่ รวมกันไปค่ะ
รามจังหวัดธานีจังหวัดปทุมธานีซึ่งวัดปฐมวนารามร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาก่อสร้างอาคารวิหารปฐมวนารามขึ้นเพื่อให้พระสงฆ์ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจและให้พุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมีลักษณะเป็นอาคารพุทธรูป
สองอย่าง พอผัดเข้าไปได้ที่ย่านกจะใส่น้ำขลุกขลิกเข้าไปหน่อยนะคะ
องค์ผู้เป็น
ใส่น้ำขลุกขลิกเข้าไปหน่อยค่ะ
เพื่อให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้สักการะ
ใส่น้ำขลุกขลิกแล้วย่านกก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเช่นเคยค่ะ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
นะคะ
5
ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะอีกนิดหน่อยใครแล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ FC
พระวชิรโกศลเจ้าคุณต้นร่วมกับนายสิทธิพงษ์ภูลเจริญ
ค่ะ เสร็จแล้วย่านกก็จะใส่พริก
พร้อมด้วยนาง
สด
กุญชร
ซอยนะคะ
ผอ.จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ปรุงรสให้ได้ที่ ให้ทุกอย่างสุกพริกสุกนะคะเสร็จแล้วเราถึงจะใส่ปลาทีหลังเพราะว่าปลาเราทอดกรอบไว้แล้วนะคะ
ให้เป็น สร้างเป็นวัดโดยสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม
ชิมรสชาติ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะย่านกก็จะใส่ ใบมะกรูดซอยค่ะ FC ลงไป ให้หอมกลิ่นหอมฟุ้งมาเลยบางคนเขาก็จะโรยไปดิบๆด้านหน้านะคะแต่ย่านกจะใส่ลงไปให้กลิ่นผิวมะกรูดใบมะกรูดเขาหอมเสร็จแล้วย่านกก็ใส่เนื้อปลาลงไปแต่ว่าย่านกมีใบมะกรูดทอดนี่นะคะนี่ค่ะ ใบมะกรูดทอดของย่านกด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะฉู่ฉี่ปลากดทอดค่ะ FC เสร็จเรียบร้อยต้องมีน้ำขลุกขลิกนะคะขยำข้าวร้อนๆห้ามเป่านะคะ <laughs> อยากทานร้อนๆห้ามเป่านะคะ FC หอมไหมคะปู นี่ดูเนื้อปลา FC บอกว่า ปู่ พูดไม่มีแรงเลยโดยเฉพาะวันที่ไปเลือกซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้า ปู่ได้ไหมได้ ปู่ไม่มีแรงเลย <laughs> FC บอกปู่พูดไม่ค่อยมีแรงเลยได้ ปู่หอมไหมหอม <laughs> เสร็จแล้วค่ะ FC หอมไปถึงไหนนะคะบอกยานกด้วย พร้อมแล้วค่ะ FC ต้องมีน้ำขลุกขลิกนะคะเวลาราดข้าวอ่ะจะอร่อยมากเลยค่ะ FC แล้วเดี๋ยวยานกจะให้ดูว่ามีอะไรอีกนะคะ ข้าวร้อนๆ FC ค่ะ นี่ ค่ะ FC เมนู
นี่ค่ะ FC
ปลากดทอดกรอบฉู่ฉี่นะคะก็
ย่านกก็จะมีปลาทอดที่ไม่ใส่เนื้อแกงฉู่ฉี่เข้าไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหอมอร่อยมากๆต้องมีน้ำคลุกคลิกนะคะ FC
สำหรับคนที่ไม่รับประทานเผ็ดค่ะแนมไว้ข้างๆจานเลยค่ะ FC
เขาก็จะ ทานกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะก็ฝากเมนูนี้นะคะเมนูโบราณๆนะคะ FC อร่อยมากๆเลยค่ะทานปลาเพื่อสุขภาพนะคะ
หอมชื่นใจ
FC ตอนนี้มะม่วงก็เริ่มแก่แล้วนะคะแต่ว่าลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะปีนี้ดกทุกต้นค่ะ ยานกก็การสังเกตลูกมะม่วงว่าแก่หรือไม่แก่นะคะก็ถ้าลูกแก่ก็จะมีนวลขึ้นที่ลูกที่ผิวของ เปลือกมะม่วงนะคะถ้าหากว่ายังไม่แก่เขาจะเขียวๆเฉยๆนะคะเป็นจุดๆแต่ถ้าแก่แล้วเนี่ยจะเป็นนวลขาวๆเต็มลูกเลยค่ะเราก็สามารถที่จะเก็บลงมาบ่มได้เลยถ้าหากว่าเราปล่อยให้สุกคาต้นเขาก็จะร่วงลงมาทุกวัน นะคะหรือลมมาก็จะหลุดง่ายๆเลยขั้วจะหลุดเพราะว่าเขาแก่เต็มที่เพราะฉะนั้นความหวานเขาก็จะน้อยลงนะคะเพราะว่า เขา เหมือนกิ่งแล้วก็ใบดูดน้ำหวานนะคะ ดูดเซลล์น้ำหวานออกจากลูก เพราะฉะนั้นพอเขาแก่จัดแล้วเราก็เก็บมาบ่มสัก 2-3 วันนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ FC นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่านกก็ต้องขอฝาก FC นะคะ ขอบพระคุณมากเลยที่ช่วยชมนะคะ ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ช่วง 2-3 วันย่านกก็จะทำบุญส่งบุญมาให้ FC ทั่วโลกเลยนะคะ อิ่มบุญกับย่านกก็ขอบุญกุศลนั้นช่วยรักษาช่วยปกปักปกป้องคุ้มครองผ่องภัยให้
นกกระว่าวเยอะเลยค่ะปู่
FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีอายุวัณโณสุขังพลังกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็เรามารอต้อนรับนะคะหลานมังกรมิเกลด้วยกันที่เดินทางมาถึงพิษณุโลกในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่
มะม่ว งค่อยๆทยอยร่วงค่ะลมมาค่ะ FC ลมมาก็จะทยอยร่วงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ส่งให้กับย่านกผูกคม
ค่ะ FC
แล้วก็มังกรมิเกล แล้วก็เมเดย์สตอรี่ด้วยนะคะ
ย่านกจะบอกว่ามะม่ วงที่เขา
ค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ
นวลยังไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ
FC ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ความสุข
คือมะม่วงพอเราเช็ดไปแล้วนะคะ
สนุกสนานความสำราญบานใจทำให้เรา
นวลเขาจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยมะม่วงแก่แล้ว
อายุยืนยาวนะคะ FC เหมือนคุณยายที่มีอายุ
อันนี้มะม่วงที่ยังไม่แก่นวลเขาจะยังไม่ขึ้นนะคะ
96 ปีนะคะ เราก็ต้องอารมณ์ดีกันทุกๆวันนะคะ FC ค่ะยานกขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ
เนี่ยเราพอเรา เช็ดเขายังไงเขาก็ไม่มีนวลลบออกนะคะคือมะม่วงยังไม่แก่ค่ะ ถ้ามะม่วงแก่นวลเขาจะขึ้นเยอะค่ะ FC นะคะสีจะต่างกันเลยไหมคะ
ชมเสียง นกกาเหว่าที่บ้านย่านกเยอะแยะเลยนะคะ
มะม่วงแก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เนี่ยค่ะถ้าเราลบไปนวลเขาก็จะลบออกนะคะเนี่ยค่ะ พอเราเอามือเช็ดอย่างเงี้ยค่ะนวลเขาก็จะออกเงี้ยค่ะ คือมะม่วงที่แก่แล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ นวลเขาเยอะค่ะ FC เนี่ยค่ะ นวลเขาจะขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ